สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิโคตรแม่นค่ะวิ่งเด่น0เด่น1เด่น5 2ตัว0 1 0 2 0 7 0 9 1 1 1 2 1 7 1 9 5 1 5 2 5 7 5 9ค่ะ ต่อมาโค้งสุดท้ายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมารวยค่ะวิ่งบนล่างให้เด่น0เด่น5 2ตัวบนล่าง0 2 0 4 5 2 5 4 0 7 0 9 5 7 5 9 3ตัว6 0 2 7 0 4 8 5 4 3 5 7ค่ะ ต่อมาจ่าเขากรวดค่ะเลขวิ่งบนให้เด่น1เด่น3เด่น4เด่น5เด่น8ค่ะ ต่อมานางฟ้าให้โชคค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาจานดำเกิงค่ะชุด3ตัวเต็งโต๊ดค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาสูตรสำเร็จนักแชมป์ save ไว้ค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดี save ไว้ค่ะ ต่อมาคำชะโนดค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเจ้าพ่อปากแดงค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาคำชะโนดใบเขียวค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังเขาวิ่งเด่น4เด่น8 2ตัว4 2 4 3 4 6 4 7 8 2 8 3 8 4 8 6 3ตัว7 4 6ค่ะ ต่อมาขุนพันธ์ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเสือตกถังค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะเข้ามา8งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า4ค่ะงวดนี้ให้เด่น0เด่น1เด่น5เด่น8ค่ะ ส่วนมินิงวดที่ผ่านมาเข้า9 4บนค่ะงวดนี้3ตัว5 7 8 6 8 4 9 7 4 2ตัว7 8 5 7 8 4 7 4 6 4 5 8ค่ะ ต่อมาแอดกอยใจค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า9 4บนค่ะงวดนี้มี8 6 8 5 8 0 9 6 9 5 9 0 0 6 0 5 0 0ค่ะ ต่อมาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะ2ตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดนานาค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ